สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะกลับมาพบกับคุณครูอ้ออีกแล้วนะคะในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันนะคะในนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะจำได้ไหมคะคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างนะคะเราเรียนเรื่องนะคะเวลานะคะเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะวันนี้คุณครูก็เลยจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะใครจำคลิปวิดีโอของคุณครูได้นะคะวันนี้นะคะจะเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเนื้อหาต่อกันนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะสามารถนะคะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอได้นะคะหรือว่าใครนะคะยังไม่เข้าใจนะคะเราจะมาเสริมกันในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องนะคะช่วงเวลาในชีวิตประจำวันนะคะ มาดูกันว่าช่วงเวลาในชีวิตประจำวันของเรานะคะแบ่งเป็นช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะในหนึ่งวันนะคะเราจะแบ่งเวลาออกเป็นช่วงต่างๆได้ดังนี้นะคะ เวลาเช้าเวลาเที่ยงนะคะเริ่มต้นที่ตอนเช้านะคะตอนเช้าเราทำอะไรบ้างคะเด็กๆไหนคิดตอบคุณใจสิคะว่าเอ๊ะนะคะตอนเช้าเราทำอะไรบ้างนะคะแน่นอนตอนเช้าเราก็ต้องตื่นนอนนะคะล้างหน้าแปรงฟันนะคะทานข้าวนะคะและก็มาโรงเรียนนะคะ ถ้าเวลาเที่ยงนะคะตอนเที่ยงเราต้องทำอะไรบ้างคะพักเที่ยงถ้าสมมุติว่าเด็กๆอยู่ที่โรงเรียนนะคะเด็กๆต้องรับประทานอาหารกลางวันนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการแบ่งเวลานะคะเป็นช่วงต่างๆนะคะจำไว้นะคะช่วงแรกเราแบ่งเวลาเป็นเวลาเช้านะคะช่วงที่2นะคะเราแบ่งเวลาเป็นเวลาเที่ยงนั่นเองนะคะมาดูสไลด์